สองหนึ่ง
สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพทุกๆท่านนะคะ ดิฉันพัฒนันท์จิรเลิศธนานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายธุรการนโยบายแผนและงบประมาณ ในวันนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตนำเรียนข้อมูลที่ได้ดำเนินการนะคะ ให้กับทางผู้ปกครองได้รับทราบนะคะ เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของการดำเนินการตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการจัดการศึกษาของภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นั่นก็คือค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเครื่องแบบนักเรียนโดยโรงเรียนได้ดำเนินการแจกเป็นเงินสดให้กับนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองพันหกร้อยหกสิบห้า คน และมีการโอนผ่านระบบบัญชีธนาคารจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ส่วนภาคเรียนที่สองนะคะ หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนายังคงมีความรุนแรงเช่นนี้นะคะ ทางโรงเรียนก็จะมีการสำรวจ ข้อมูลไปยังท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองได้แจ้งความประสงค์นะคะ ว่าจะมีการให้โรงเรียนดำเนินการแจกเงินค่าอุปกรณ์การเรียนในรูปแบบใดนะคะ ไม่ว่าจะแจกเป็นรูปแบบของเงินสดหรือการโอนผ่านระบบบัญชีธนาคารนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือนักเรียนให้มีอินเทอร์เน็ตในการเรียนออนไลน์นะคะ ในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของทางกสทช.ที่มีการรับผิดชอบอยู่นะคะ สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกถ้านักเรียนใช้ระบบ อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือนะคะ ก็จะมีการเพิ่มปริมาณอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนจำนวน สอง กิกนะคะ แล้วก็นักเรียนที่ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ ก็จะมีการลดหน้าบิล ค่า อินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนนะคะ จำนวน สอง เดือน เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ เรื่องที่สามนะคะ เป็นมาตรการช่วยเหลือ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะ ในส่วนที่สพท.รับผิดชอบอยู่นะคะ จำนวน สองพัน บาทต่อคนนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ทางทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้ดำเนินการ แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมานะคะโดยมีการโอนเงินผ่านระบบบัญชีธนาคารของผู้ปกครองนะคะ จำนวนทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คนนะคะ เป็นบัญชีของผู้ปกครองเองนะคะ จำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบ คน แล้วก็ผ่านบัญชีธนาคารของนักเรียน สองร้อยสามสิบห้า คน นะคะ ตรงส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ กรอกข้อมูลต่างๆที่โรงเรียนนะคะ ขอความร่วมมือไปนะคะ ในส่วนที่สี่นะคะ เรื่องของมาตรการช่วยเหลือในส่วนของโรงเรียนนะคะ ที่ได้ตระหนักเห็นนะคะ ถึงความจำเป็นและความสำคัญของนักเรียนในช่วงของการเรียนการสอนนะคะ ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาตัวนี้นะคะ เบื้องต้นนะคะ โรงเรียนก็มีการ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองโดยมีการปรับลดค่าบำรุงการศึกษานะคะของภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ห้องเรียนปกตินะคะเราปรับลดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะห้องเรียน ไอ เอส เอ็ม นะคะแปดร้อยบาทห้องเรียน เอ็ม พี สามพันหกร้อยบาทห้องเรียน เอ็ม อี พี นะคะ สองพันหกร้อยบาทและห้องเรียน สแมท นะคะปรับลดอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทอันนี้เป็นส่วนแรกที่โรงเรียนได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนที่สองนะคะที่เป็นมาตรการของโรงเรียนเรานะคะเป็นเรื่องของการคืนเงินบำรุงการศึกษา ของโครงการห้องเรียนพิเศษนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะทางโรงเรียนอยู่ในช่วงของการดำเนินการนะคะเพื่อ ปรับคืนเงินในส่วนของค่ากิจกรรมการเรียนการสอนที่โรงเรียนไม่สามารถดำเนินการได้นะคะในช่วง ปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะส่วนรายละเอียดว่าจะมีการคืนเงินเท่าไหร่อย่างไรนั้นเดี๋ยว มีความชัดเจนแล้วนะคะทางโรงเรียนจะดำเนินการแจ้งให้ผู้ปกครองได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนที่สามที่โรงเรียนได้ดำเนินการนะคะเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะเป็นเรื่องของการสนับสนุนค่าอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ในการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์นะคะโดยโรงเรียนจะดำเนินการสนับสนุนเป็นจำนวนทั้งสิ้นห้าเดือนนะคะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวทางโรงเรียนจะแจ้งให้ผู้ปกครองได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะทางฝ่ายธุรการนโยบายแผนและงบประมาณของเรานะคะก็มีเรื่องที่จะชี้แจงให้ผู้ปกครองได้รับทราบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ